จะสร้างกำแพงยักษ์กั้นชายแดนไทย–กัมพูชา เขาออกมาเสนอแผนสุดโหด 3 เฟส สร้างกำแพงยาวตลอดแนวพรมแดนไทย–กัมพูชากว่า 817 กิโลเมตร มาแบบเทคโนโลยีโหดๆ โคตรล้ำนะฮะ เฟสที่ 1 แผนเร่งด่วน เอาให้ลักลอบเข้าไม่ได้ ช่วงแรก 100 กิโลเมตร กำแพงสูง 4 เมตร ไฟส่อง กล้อง AI โดรนบินกลางคืน ป้อมทหารแบบถาวร ใช้เวลา 1 ปี งบเบาๆ แค่ 4-6 พันล้าน เฟส 2 ขยายให้ยาวแถมประตูเข้าออกสุดหรู ด่านชายแดนกลายเป็นเหมือนสนามบินมินิ สแกนใบหน้า รถผ่านเอ็กซเรย์อัตโนมัติ กล้องตรวจจับใบหน้าพาสปอร์ตนะ งบ 15,000 ถึง 20,000 ล้าน ใช้เวลา 2-3 ปี เฟส 3 สร้างถาวรเมืองหน้าด่านแห่งอนาคต สร้างเมืองชายแดนล้ำๆ มีตลาด มีขนส่ง มีจุดเช็คอิน กำแพงกันระเบิด ป้อม AI คุมทุกจุด มีแนวกันชนสีเขียวเพื่อไม่ให้กระทบสิ่งแวดล้อม ใช้ระบบเทคโนโลยีสุดล้ำ และดาวเทียมคุมแบบเรียลไทม์ ใช้เวลา 5 ปี งบอีกหมื่นล้าน รวมแล้วโปรเจกต์นี้ใช้งบทั้งสิ้น 3-4 หมื่นล้านบาทนะฮะ และขีดเส้นพรมแดนให้ชัดเจน คนชายแดนจะได้รู้ที่ไหนไทย ที่ไหนเขมร ถ้าแผนนี้เดินหน้าได้จริง ประเทศไทยจะไม่ได้มีแค่ชายแดน แต่จะมีปราการสุดล้ำที่ไม่มีใครกล้าข้ามนะฮะ